อ้าวพี่น้อง
กราบสวัสดีและก็สบายดีท่านผู้ชม เออ มันจะ
อะไรเนี่ย
ไปโยนของให้มันทำไม
ไม่มีใครโยนอะไรเลย อยากแสดงพี่น้องเลยว่าตัวเอง อืมแล้วไปกัดน้องแค่นั้นเขามาเล่นน้ำมากัดเขา
อืม ก็มึงไม่อยากให้เขาเล่นมึงก็จะไปเล่นน้ำเขาอืม
อืม
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
กินแม่กิน
หนุกเอาหน่อย
โอ้ สงสัยไม่เห็นห้างอยู่แถวนี้
มากินข้าว อืมอร่อย
โอ้น้ำมันได้ล้างสวยแต่มันไม่กินข้าวกิน เอาวาง เอามันลง
กินข้าวแล้วจะมาหาเห็ดปวกก่อนพี่น้อง
หาแถวใด นี่เฮา
อะไรกับไปมองอะไรมันมี ขอว่าเห็ดปวกปีนี้ออกคักเลย แกงไก่นะไม่ดอง
อืมสีสันงามเนาะ
แซ่บ
อืม
ไม่ได้กินอาหารแบบนี้มาหลายปีละ อาหารไทยๆ ตะกี้อัน ไปเป็นแม่บ้านเขาเนาะกรุงเทพ
แดงน้อยเนี่ย <laughs> กับขยะเดี๋ยวจัดการเจ้า ทำไทยคือคือเดี๋ยวมาออกกล้องนี่เพิ่นเดี๋ยวเพิ่น ออกกล้องเดี๋ยวยังจึงกิน
เขาเจ้าแกงแบบนี้แหละให้กิน
อย่าเอาขยะไปลูก ไปเก็บขยะผ่านกัดมันหมด
แกงไก่แกงผักขี้เหล็ก ใส่กะทิ แกงขะแยงหมูขะแยงไก่ ตะกี้ แต่อาหารข่อยมักที่สุดคือข่อยมักอาหารใต้เลยพี่น้อง น้ำพริก
เอามา มันกัดขยะ
อาหารเช้าไปเลยนะ
ไปหาถุงปุ๋ยมาใส่เนาะเนาะ
ไปหาเห็ดหาหน่อไม้เนาะพี่น้องมัน อยู่เรือนละล่ะก็เซ็ง มีแนวเห็ด ตาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ทงอยู่ป่า
แดงน้อยมานั่งด้วยน่ารักมากคลิปนี้ นั่นกระดูกให้เขาหน่อยข้างๆแก้วนั่นก็เลยอยากยังกิน อืม แมงวัน มันปัดแมงวันเอาในถ้วยเจ้า
หน่อไม้ดอง อาหารไทยเด้อพี่น้อง
โอ้ยยอดพวกเนี่ย เป็นตั้งสายไฟมาอีก
คนเคยกินใส่มือเนาะบ่ว่ากินข้าวอิหยังก็ต้องใส่มือคือเก่า ข้อยถ้าสิไปกินร่วมผู้ลากมากดีข้อยคือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง เขาสิรังเกียจ
บางคนคนผู้ล่างมากดีเขาก็เป็นร่างเกียรติเจ้า
อะ
แต่พอผู้ล่างมากดีเขาเป็นร่างเกียรติ
เขารังเกียจต้องเขากินข้าวเลย
บ่คอยกับคนผู้ล่างมากดีที่กันเด้กันพ่อคอยผู้เป็นร่างเกียรติเจ้า แต่ว่าเจ้าย่านผู้ล่างมากดีร่างเกียรติเจ้าเนี่ย
หนังหนาแบบนี้ค่ะผู้ลากมากดี
อ้าว
หนังหนาขี้ขาหนังหนาขี้ทูดนะ
โอ้
เออ นี่มาว่าผู้ลากมากดี
มาสร้างว่า จะนั้น
ไม่ยกระดับเจ้าของ ต้มจืดกระดูกหมูแซ่บ ซื้อเลขก็บ่ถือนะพี่น้อง ออกห้าเจ็ดออกเจ็ดห้า ออกเลขแบะ เลขล่าไปสังเกตนะมันออกหลักศูนย์ ซื้อเจ็ดเก้าเมื่อวาน ออกออกเจ็ดห้า รำคาญเด็กหน่อยเด็ก เอาเนี่ย ใส่
ไม่พ่อกินน้ำแน่เด้อ ให้ลูกชายเพิ่นจนเบิดเด้อบัดนี้ ซีมน้ำหน้า
กินยัง
ต้มอันนี้นี่แหละ ใส่น้อยกินผักกะเพราน้ำพอ แม่จะเฮ็ดเป็นบ่แบบนี้เฮ็ดสู้กินยังมื้อน่ะ
เขาเอิ้นหยังเขายังบ่ฮู้
หืม
เอิ้นหยังเขายังบ่ฮู้ฮู้จักแต่ว่าแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ ใส่กะทิ
อืม อาสิแม่นนะ สวยแต่แปดนาที
อาหารไทยของก็บ่ได้แม่นว่าสิเฮ็ดเป็น ข้อยก็เฮ็ดเป็นแต่ผัดกะเพรา
ที่ข่อยบ่ค่อยได้เฮ็ดให้พี่
ต้มยำต้มจืด
ที่ข่อย
ยำแค่นั้น
ที่อ้ายบ่ค่อยได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าหยังผมบ่ถนัดอาหารไทยพี่น้อง ถ้าอ้ายเฮ็ดอ้ายมักเฮ็ดพวกเกาหลีญี่ปุ่นอ้ายเก่งทางนั้น อืม
เหรอ
อ้ายมักเฮ็ดพวกอาหารเกาหลีญี่ปุ่นน่ะพี่น้อง
อืม กูบ่เห็นให้กูกินแน่กูมาอยู่ในหลายปีกูไม่ได้กินจักเทื่อ
เอาอ้ายบ่ค่อยโชว์ฝีมือซะเด้
<laughs>
คันอาหารไทยอาหารลาวเราก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็น
ให้แต่กูกินดีกว่าพอเด็กก่อนตายเนี่ย
เพราะว่าแต่ตอนเป็นบ่าวสมัยไปเฮ็ดงานเกาหลีน่ะอ้ายมีแต่เฮ็ดเป็นเชฟอยู่พุ่นเด้
ไปฮอดเกาหลีพุ่นน่ะ
เออ
เว้าใหญ่แท้เนาะ <laughs> เกิดมาคือว่าว่าบ่เคยนั่งเครื่องบินมานี่คือสิได้ไปเกาหลี
เว้าฝันก็ได้เว้าจบเลยฝันฝันไว้
นั่งเครื่องบินนี่ยังบ่เคยนั่งสิไปฮอดเกาหลีเนาะพี่น้อง
ครั้งแรกก็ได้นั่งไปกรุงเทพเลยปะติ
อืม ว่าเขาว่าเขานั่งเครื่องนะ ที่นั่งกัน แง่กันซาสามคนพ่อแม่ลูกโอ้ย
แต่ว่ามันนั่งมักตอนเวลามันขึ้นนะมันอยู่
มันดีแต่ว่ามันทันใจว่ามันหอดไว้แค่นั้นแหละ
แม่นน่ะไปกรุงเทพเนาะนั่งสามโมงฮอดสี่โมงกว่านะชั่วโมงเดียวเนาะ
เขาก็ว่าคือนั่งรถโดยสารนี่แหละคือกันเลย อืม
แต่มันฮอดเร็ว
เพียงแต่ว่ามันอยู่เทิงฟ้า
คันสิเว้าความเสี่ยงอะไรก็อยู่ตารางหลายเด้
แมน
ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายนะ ถ้าเกิดผิดพลาดเป็นอะไรไปก็คือ
เรียบร้อยอ่ะ
ไม่ต้องเรียกหาชีวิต
ช่องร้อยชีวิตนะเรียบร้อยนะ
อืม
บนเครื่องอ่ะ
แต่ว่าสาธุไม่ให้มันเป็นอะไรหรอกแต่ว่านี่เราพูดกันเนาะอุบัติเหตุมันเป็นสิ่งไม่แน่นอน
อืม เห็นบ่อันข่าวว่าเจ้าอันเครื่องบินเข้ามาลงอยู่สุวรรณภูมินะ แต่รู้ตนเขาใครแต่ว่าปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ
มันเป็นอย่างไร
ตกหลุมอากาศ
แม้เป็นแบบไหนเนาะตกหลุมอากาศเนาะ ตกไปเลยเนาะ ไม่หลุมอากาศคือกันเนาะท้องฟ้านี่ก็ได้
ตกหลุมอากาศ
เพิ่นตกหลุมอากาศเพิ่นยังว่าปลอดภัยเฮาก็ดีใจนำ ถ้าเขาตกหลุมรักเจ้านี่ติเฮ็ดจังไดล่ะแม่
ถ้าบักแดงหน่อยมั้ง ก็สิว่ารักกูอยู่ดอกเนาะแดงหน่อย อืม
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะแม่เนาะ
ตกหลุมรัก อืม เอาพี่น้อง
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อืมทำนี่แหละ